แล้วก็ดูทะเบียนรถข้างหลังแล้วนะถ่ายวิดีโอยังคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
ถอยยังไงเขาว่าที่ออกกว้าง หักเยอะ รถกระเด้งดึง
อ๋อ
นี่
เห็นละ
ลุงไปแล้วลุงไม่อยู่แล้ว
น่าจะเป็นคนในพื้นที่อยู่หนูว่า
ใช่
ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่
เป็นเยอะไหมคะ
ก็ไม่เท่าไหร่อะค่ะ รถหนูก็เก่าแหละแต่ว่า
มึงพี่ไปแจ้งความก็ไม่ได้คืบหน้ามันต้องเป็นข่าวหน่อยนึงแล้วก็ ก็ไม่อะไรบอก ถอยแบบเอียด
อืม
แล้วก็ยุบตรงนี้มันก็เลยทำให้ประตูเราอะเปิดได้
คือประตูเราเปิดไม่ได้
เปิดได้นิดเดียวเพราะปกติมันก็จะเปิดได้ ที่ล็อกไว้ แล้วปกติมันจะประตูมันต้องเปิดออกมากว้าง ปั๊ม เขาดูกล้อง นั่นเกิดมีคนเขาทำอย่างเงี้ยกระทันหันเขาอะ นิดนึง
คือเราอยากให้มีจิตสำนึกพูดง่าย
ใช่จริงๆแล้วพี่ไม่ได้ เราไม่ได้อะไรรถเราก็ไม่ได้ใหม่ไม่ได้อะไรมากแต่เราอยากให้เขาอะ คิดสักนิดนึงนึกถึงใจเขาใจเราใจคนที่โดนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ๆใช่ อย่างน้อยทิ้งเบอร์สักนิดนึงก็ยังดี
ใช่ทิ้งเบอร์ไว้สักนิดนึงเอาผมถอยชนรถคุณนะกรุณาติดต่อเบอร์นี้อะไรอย่างนี้ก็ว่าไป นะคนเรา ไปนี่เราก็คนไทยด้วยกันมันก็ไม่ได้จริงใจขนาดนั้นหรอกเอาจริง พี่ก็ เลยไปแจ้งความไว้แหละเขาขี่ออกไปทางด้านหลังปั๊มอ่ะน่าจะเป็นบางทางข้างหลังปั๊มมันจะมีถนนเส้นหนึ่งที่ตัดกันอ่ะปั๊มนั้นอ่ะ
อืม
นั้นน่ะที่รถใหญ่เกิดอุบัติเหตุพี่ก็เลยเอารถเล็กเนี่ยไปดูแล้วก็จอดทิ้งไว้ที่ปั๊มสื่อพีทีตรงข้าม แม่น้ำบางปะกงไปเป็นเลี่ยงเมืองอะค่ะแล้วทีนี้พี่ก็จอดรถทิ้งไว้เพื่อเอารถใหญ่ไปส่งงานก่อนเพราะน้องคนที่ขับก็ตกใจเราก็เลยไปส่งงานแทนจอดรถทิ้งไว้ที่ลานจอดของปั๊มสื่อพีที แล้วคราวนี้เราก็กลับมาเอารถแต่ด้วยความที่ว่าเรากลับมาถึงประมาณ3 ทุ่มกว่ากับ4 ทุ่มเราก็ขึ้นด้านขวาเราก็ไม่ได้มองด้านซ้ายเราก็เลยไม่ทันเห็นว่ารถเราถูกชนแล้วคราวนี้กลับมาที่บ้านพี่ก็ตอนเช้าก็จะขึ้นรถเนี่ยแหละ ก็เลยเห็นว่ารถถูกชนก็เลยแล้วไปขอดูกล้องที่ปั๊มเขาก็ได้เห็นว่ารถเราโดนชนตั้งแต่ที่ปั๊ม
แล้วหลังจากที่เราโดนชนแล้วเราได้มีการแจ้งความไหม
ไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองอะค่ะสระบัว
พอเราเห็นในกล้องวงจรแล้วว่าคันก่อเหตุมันถอยมาชนเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
พอตอนที่พี่เห็นนะพี่ทีแรกก็เราก็ไม่เป็นไรรถเราเก่าแต่เราคิดอีกทีนึงว่าการที่เขาทำแบบนี้เราก็ไปถามเด็กปั๊มว่า เขาได้ลงมาดูรถเราไหมได้ยืนรอเจ้าของไหมเพราะว่าบางทีเจ้าของอาจจะอยู่ใน ห้องน้ำเข้าห้องน้ำหรือว่าจะอยู่ในเซเว่นซึ่งพอไปถามติดต่อถามเด็กปั๊มแล้วว่าเด็กปั๊มบอกว่าไม่เลยครับพี่เขาลงมาดูแค่ว่าถอยชนแล้วเขาก็รีบขึ้นรถแล้วเขาก็ไปเลยเบอร์โทรเขาก็ไม่ได้ทิ้งไว้เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคือการกระทำแบบนี้มัน ถ้าไปทำอย่างเงี้ยกับคันอื่นๆ เขาก็จะเสียหายไง เราก็เลย มันก็ต้องติดตามกันนิดนึง
เราอยากจะฝากอะไรกับถึงผู้ก่อเหตุนะครับที่ถ้าเขาดูอยู่นะตอนนี้
ก็อยากถ้าเกิดว่าเขาเห็นข่าวนะคะช่วยกรุณาติดต่อกลับมาเพื่อมาคุยกันว่าจะรับผิดชอบเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อาจจะมีการหรือว่าจะขอโทษอะไรยังไงเราก็ไม่ได้ว่ากันเนาะ
คือประเด็นเราไม่ได้อะไรมากเราแค่อยากได้ยินคำขอโทษเขาแค่นั้นเอง
ใช่ ถ้าเขาสำนึกนะแต่ถ้าเกิดว่าเขา บอกยังยืนยันปากแข็งเราก็คงต้องว่ากันไปตาม
เรื่องคดีความ
กระบวนการของคดีความแล้วกันเนาะ